ชูวิทย์เคาะเอง ตั้งรัฐบาล ก้าวไกล เพื่อไทย ใครนั่งกระทรวงไหน หลายคนสงสัยว่าหากมีการจัดตั้งรัฐบาลได้แล้ว แต่ละพรรคจะคุมกระทรวงใดบ้าง วันนี้มีกูรูหรือคนวงใน ซึ่งไม่ใช่ใครนั่นก็คือนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ออกมาโพสต์ระบุว่า พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลจะคุมกระทรวงใดบ้าง โพสต์ล่าสุดของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ลงรูปภาพของบรรดาหัวหน้าพรรคที่จับมือกันเมื่อวานนี้ พร้อมระบุข้อความว่า ข่าวล่ามาเร็วว่าพรรคร่วมรัฐบาลแค่เซ็น เอ็ม โอ ยู แต่ยังไม่ได้แบ่งกระทรวงกันชัดเจน พรรคก้าวไกลขอกระทรวงกลาโหมและกระทรวงมหาดไทย เน้นกระทรวงที่คุมความมั่นคงและสังคม เช่น กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงแรงงาน กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ส่วนเพื่อไทยไปเอาเศรษฐกิจ กระทรวงการคลัง กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงพลังงาน กระทรวงคมนาคม และกระทรวงอุตสาหกรรม นายชูวิทย์ระบุว่า หากก้าวไกลได้คุมกระทรวงสาธารณสุข ต้องเน้นเอาสองเรื่อง ยกเลิกกัญชาเสรี และวัคซีนโควิด ที่มีค่าคอมตกหล่นมหาศาล ที่สำคัญยังมีเรื่องซุกหุ้นของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ที่ผมขุดบ่อล่อปลาไว้ แล้วยังจะมีเขากระโดง ที่ดินของรถไฟ ใต้สังกัดกระทรวงคมนาคม ที่พรรคภูมิใจไทยเคยดูแลอีก แถมด้วยรถไฟสายสีส้ม ใช้ชั้นเชิงขั้นสูงของรฟม.ล้มการประมูล พอจัดยื่นซองรอบใหม่ ตัดของถูก ได้ของแพง ล็อกสเปค นี่ยังไปไม่ถึงเรื่องฮั้วประมูลในกระทรวงคมนาคม ที่คนชนะประมูลเสนอราคาต่ำกว่าราคากลางแค่หลักหมื่นบาท นับร้อยโครงการ นอกจากนี้นายชูวิทย์ยังระบุถึงพรรคภูมิใจไทยว่า ได้ปาร์ตี้ลิสต์แค่สามคน คะแนนพรรคต่ำเตี้ยเรี่ยดิน ที่ได้มาเพราะกระสุนปืนกลยิงไม่หยุด จากสสเขตล้วนๆถึง หกสิบเจ็ด คน ผมจึงส่งสัญญาณไปถึงพรรคก้าวไกล และพรรคเพื่อไทยว่า เอาพรรคภูมิใจไทยไปร่วมรัฐบาลด้วยไม่ได้ ยืนยันมาทั้งสองพรรค ไม่เอาภูมิใจไทย แค่ สามร้อยสิบ เสียงก็พอแล้ว อย่าไปหลงกลเกมบีบของสว ร่วมหัวภูมิใจไทย ให้ต้องจำใจไปเอามาเติมอีก เจ็ดสิบ เสียง เพื่อให้พ้น สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง นายชูวิทย์ยังระบุอีกว่า หากให้คนปากหมาหัวใจตรงอย่างผมแนะนำ เพราะพรรคก้าวไกลต้องเข้มแข็งในอุดมการณ์ และยอมถอยในบางเรื่อง การเมืองถึงจะเดินหน้าได้ อ่อนไปหมดไม่ได้ หรือแข็งไปหมดก็พัง ที่แน่ๆ เรื่องแข็งต้องไม่เอาพรรคบ้ากัญชาไปร่วมด้วย